สวัสดีครับ พบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่ง ประกอบได้ครึ่งทางแล้วครับ กับเจ้าดรีมซุปเปอร์คัพ นี่ครับ
เข้าบ่ละมั้ง
ไม่ใช่ ลองเบิ่ง
บ่ลอง
นี่สิแยกกัน
ระบบไฟติดหมดนะครับ เอาเช็คดู เช็คดูดิ
เช็คดู
สตาร์ทมือติดเปล่า
ติดเมิด
เช็คไฟหน้าครับ ก็จะมีเพิ่มเติมคือไฟหรี่ครับ เอาไฟเลี้ยวดิ เปิดไฟเลี้ยว ออกครับ ออกหน้า ออกท้าย เอาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง ติดหมดครับ รถเครื่องมันเย็นอยู่นะครับ ระบบไฟก็ติดหมด แต่ดังไหม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหลือตัวนี้
ว่า
ตากแดดไว้ครับก็จะประกอบ
กินก็จับหัว สตาร์ทมือบ่ติดซื้อหมอแบนไหมหมอแบนพ่อขายกินมันหรอก
พักเที่ยงก่อนครับหิวข้าวแล้ว
ซื้อไหม
เดี๋ยวมาทำต่อครับ
หลอดไฟเจ้าของ
ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ่มีแล้วโทรครับ น้อยบอกกับมันแต่ว่า ก็หมู่น่ะมันเป็นทอยหายใจมันเนาะมันห่างไปแล้ว
พอได้ไหมครับ สีก็ยังไม่เสมอกันเท่าไหร่ ตรงนี้ใส่ไม่ได้ครับ มันติดท่อ เดี๋ยวรอท่อเดิมก่อน ท่อกำลังส่งมาครับ
เขารีวิวอย่าไปไกลกล้องเขาหลาย
กำลังสิเซ็ตบางคน
เรื่องงามแล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มๆให้อีกดูอีกที ก็ฝากกด
แต่งมันต้องเซ็ตรถนำมัน
ติดตามช่อง TOEY FAST ด้วยนะครับ
เอาแค่นี้นกเดี๋ยวไปกินเขาวก่อน
จะมาสรุปว่าทำอะไรไปบ้างยังไงครับ คลิปหน้าครับ เจอกัน